สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อพันธุ์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน TikTok ทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อสวัสดียัง นี่นะคะ วันนี้อากาศเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ วันนี้อากาศดีไหม
ดี
วันนี้ลมลมแรงไหม
ลมโต
แล้วรู้สึกเย็นๆไหมวันนี้
เย็นเย็นอยู่
นะคะ วันนี้นะคะที่อำเภอโนนสุวรรณนะคะ วันนี้วัน ที่สิบเก้านะคะ วันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะปอพลอยก็พาคุณพ่อมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ นี่ วันนี้ก็เอาเสื้อกันหนาวมา แล้วก็เอาหมอนมาให้ด้วย <laughs> นะคะ ก็วันนี้อากาศดีนะพ่อเนาะ
ดีไหม
วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ไม่มีลมนะคะ แล้วก็เย็นๆนะคะ
ลมดี
วันนี้อากาศดีมากเลย คุณพ่อบอก คุณพ่อบอกตื่นสายเลย นะตื่นสายเปล่าวันนี้
สายโด
<laughs> ไม่สาย <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปทำงานกันนะพ่อนะ ตามมาตามมา <laughs> ไปพ่อเร็ว ไปทำงานกัน นี่เดินนี่เดินทางนี้เดินไปเลยไปนี่เดินขึ้นไปเลย ในแต่ละวันนะคะ เราก็อยู่ด้วยกันมานะคะ ก็จะเกือบครบปีแล้วนะคะ ที่พาคุณพ่อมาดูแลที่อำเภอ คุณพ่อลูกอะไรอ่ะ พ่อดูสิเขาเอาอะไรมาขายสาม สามถุงห้าสิบบาท พ่อลูกอะไรพ่อลองพ่อเคยเห็นไหม พ่อดูดูซิว่าลูกอะไร ใครมาขายโน่นนี่
โอ้มัน มีหน่วยอะไรเดิน
ไหนพ่อลองจับดูเขาเรียกลูกอะไร เคยเห็นไหมพ่อ ไหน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 ดูใกล้ๆดิลูกอะไร
ผลไม้เนี่ยก็อันนั้นหน่วยอะไร
บ้านเรามีไหมไหนพ่อดูดิ พ่อเคยเห็นไหมบ้านเรามีไหมแบบนี้
มันก็เป็นผลไม้พวกนี้มันก็
พ่อบอกว่ามันเป็นผลไม้
อืม
อ๋อ มะ มะกอกพ่อ
นี่นะ
มะกอก
เป็นแบบนี้นี่
มะกอกไอ้เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ ผู้ช่วย เขาเรียกมะกอกมะกอกอะไรนะ มะกอกน้ำพ่อ
โอ้มันตกน้ำ
นี่พ่อเคยเห็นไหมมะกอกน้ำ
ก็เห็นแต่มันหน่วยตูดแหลมๆพวกนี้เดียวมีแต่มันมุนเนาะ
อืม มะกอกน้ำพ่อ
อืมมันตกน้ำจริง
อืม อ่ะกำนันสวัสดีค่ะ
ส่งนั้นสู่ส่งคณะกรรมการครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะกำนันค่ะ ค่ะ นี่ก็ท่านกำนันตำบลโนนสุวรรณนะคะ <laughs> มาส่งงาน <laughs> อากาศดีอากาศดี ไปพ่อ ไปเข้าไปเซ็นชื่อก่อน นู่น คุณพ่อก็ต้องเซ็นชื่อด้วยนะ วันนี้จะให้เข้าเวรกับท่านผู้ช่วยสมใจคนสวยของเรา
มานั่งแทนยายฟ้าเลย
อ่าเข้าไปนั่งเลย เข้าไปนั่งเร็ว
นางฟ้าไม่อยู่วันนี้นางฟ้าไปทำ
นางฟ้าไปไหน
นาง
อ๋อไปธนาคารสวัสดีค่ะนี่ก็ น้องรักนะคะ ห้องทะเบียนนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้วันนี้วันนี้ก็เวรของท่านนะคะ ผู้ใหญ่หมู่ของผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดโกแก้วนะคะ ก็วันนี้ผู้ช่วยสมใจก็ได้มาเข้าเวรนะคะ ให้บริการประชาชนไปพ่อเข้าบริการประชาชนเลยค่ะ
ตาพันมานั่งนี่
ไปไปนั่งเลย
ตาพันมานั่ง
เดี๋ยวลูกสาวจะทำงาน <laughs> ช่วยช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อย
ตาพันมานั่ง
นะคะอำเภอโนนสุวรรณนะคะก็
เข้าเวรเป็นเพื่อนเลยวันนี้ วันนี้อยู่คนเดียีว
ก็จะม กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ แต่ละตำบลหมุนเวียนนะคะ มาเข้าเวรบริการที่อำเภอนะคะ เพื่อบริการประชาชนนะคะ ที่มาติดต่อราชการในหน่วยงานต่างๆ ทุกฝ่ายนะคะ ที่อยู่บนอำเภอโนนสุวรรณนะคะ คุณพ่อพันธุ์ โอ้ยคืนนั่นนี่
โอ้มันนั่งเล่นตั้งแล้ว
เอ่อวันนี้มาเข้าเวรใช่ไหม
จะเป็นหมดแล้วบอลเด่นหมดแหละ
บันเดนบันเดนอยู่บันไหน
บอลเด่นคือตรงไหนศาลาแดง เขาเขาเรียกศาลาแดง
อะไรแดง
<laughs> เดี๋ยวฝากกับผู้ช่วยไปก่อนนะเดี๋ยวปอยจะขึ้นข้างบนก่อน
วันนี้อยู่เป็นเพื่อนนะคะ วันนี้
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณพ่อก่อน